สวัสดีครับ FC แฟนคลับ ตอนนี้อยู่ที่พักหัวหินแล้วครับ นะ อาม เอาเปิดไว้ตรงศาลาเลย โอเค เดี๋ยวพี่ลงมา เดี๋ยวพา FC ดูห้องก่อน เอ้ย ไม่ใช่หัวหินดิ พูดได้ไงวะ นะ เขาใหญ่ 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 เนี่ย อ่ะ เดี๋ยวแพนกล้องด้านหน้า ด้านหน้า แจ่มกว่าที่ตอนนั้นไปชัยภูมิที่ให้ดู แล้วก็ศรีสะเกษอีกนะครับ สักครู่นะ ห้องพักแปดเหลี่ยมอะครับผม นะฮะ วันนี้พาน้องๆมาสามคน น้องอาร์ม แล้วก็น้องสมาย น้องสมายก็อยู่ข้างบนนะครับ น้องอาร์มก็อยู่ข้างนอกคนละห้อง แต่เดี๋ยวก่อนที่ผมจะพักก็เดี๋ยวขอโด๊ปหน่อย นี่ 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 ก็โอเคอะนะ น่ารักดี นี่ นี่ เห็นปะ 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 เห็น อ่ะ เดินดูห้องน้ำ เขาใช้ไม้อะ ไม้แปดเหลี่ยม ตกแต่งแบบคลาสสิกตามสไตล์ของเขา โอเคปะ <laughs> นะ เหนื่อยมาทั้งวันแล้ว เดี๋ยวขอ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ นอนแล้วนะครับ เหนื่อยมาทั้งวันแล้ว บ๊ายบาย